สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราสะสมเอาไว้นะคะ แล้วของที่เราสะสมนี่คือคุณแม่เรานะคะ เป็นคนซื้อให้หมดเลย เดี๋ยวเรานะคะจะให้ตีนะคะเลือกให้นะคะว่าจะ เอาอะไรนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลย แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะบอกราคาแต่ละชิ้นด้วยนะโอเคเริ่มชิ้นแรกกันเลย นี่คือซากุชิ
ถุงค่ะ
<laughs> สกุชี่อันนี้นะคะแพงมากนะคะสกุชี่อันนี้ไม่ slow นะ ไม่ค่อย slow โอเคอันนี้รีวิวไปแล้ว เราก็จะใส่กล่องอันนี้ไว้ด้วย กล่องนี้ ต่อไปอันต่อไปค่ะ
คืออันนี้
อันนี้นะคะ เขาแถมมาจากพี่ๆนะคะ นี่ที่จริงถุงละ3หรือ5 บาทนี่ แต่ที่จริงนะคะ พี่เขาแถมมาให้เราอะแต่ที่จริงอะถุงละ3 บาทหรือว่า5 บาทนั่นเองนี่แล้วก็มีเม็ดโฟมด้วยอันต่อไปค่ะ อันต่อไปนะคะคือกระดาษเปียกถุงคิตตี้นะคะอันนี้อันละประมาณ3 บาทนะคะ อันต่อไปกันเลย อันนี้ก็คือกระจกนะคะรุ่นเดียวกับอันนี้เลยนะก็เป็นแรงเท่ากันนะคะอันต่อไป
สวยมาก
อันนี้นะคะคือ แบบเป็นคู่กันนะคะเขาแถมมาเยอะมากแต่เรามารีวิว2 อันแล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้นะคะอันนี้เราก็มีเม็ดโฟมเหมือนกันอันนี้คือยางรัดผมนะคะหรือกำไรก็ได้อันต่อไป
นี่ไงแม่โฟมแม่โฟม แม่โฟม
นะคะคือเม็ดโฟม อันนี้
อุ๊ย
อันนี้นะคะ เราเอาไปขายได้ประมาณ25 บาทนะคะอันต่อไป อันนี้คือไม่ได้ซื้อนะคะแต่ใช้เม็ดโฟมอันนี้เลย คือเราไปวาดรูปมาของพี่เรานะคะแล้วเราก็ตกแต่งแล้วก็ใส่ถุงไว้นะคะอันต่อไป สองอันนี้นะคะสะสมมาเป็น อันนี้แม่นะคะเราซื้อให้ จากตลาดนั้นนะคะอันนี้คือกล่องโบนะคะโบมีหลายอันอะ แล้วก็กล่องกิ๊บ นี่มีกิ๊บหลายอันมีกิ๊บเป็ดด้วยนะ
อันต่อไป
โอ้ยอันต่อไปตีเลือกอันนี้เลย เดี๋ยวมันมีถุงแพ็กเกจให้ด้วยนะรวมกัน ถ้าสองอันเนี้ยรวมกันเป็น56 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาแกะ วิธีการแกะง่ายมากเดี๋ยวเราจะมาโชว์ความสโลว์ของเจ้าตัวนี้กันเจ้าตัวโดนัทหูคิตตี้นะคะ
เจ้าตัวโนแดนของตี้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 
นี่ค่ะ นี่หูมันก็จะเป็นแบบนี้แบบความสโลว์ก็จะสโลว์น้อยกว่า ตัว โพนี่นะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้ ก็ความสโลว์ก็อยู่ในที่มากกว่าอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาบีบเต็มๆนี่ อันสองอันสุดท้ายนะคะทุกคนจะเลือกอะไร มา
ที่ Pop It
Pop It อันนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้ก่อน โอเคค่ะ Pop It อันนี้นะคะ เสียง แบบใช้ได้เลย ก็ เจ้าตัวนี้นะคะตัวนี้เราจะเอาไว้ให้คุณแจนะคะ นี่
อันต่อไป
ตัวนี้คือตัวละ162 บาท นะคะอันนี้ อันต่อไป อันนี้คือเจ้า Pop It สตรอเบอรี่นะคะอันนี้หลายสีนะคะแต่เสียงไม่ค่อย ใช้ได้เท่าไหร่
อันนี้คนตีนะไม่ค่อยเสียงดังมาก
อันนี้นะคะตัวละ
4 บาท
<laughs> ไม่ใช่ตัวละ152 บาทนะคะ
ซื้อมาจาก Shopee
ใช่ Shopee นะคะ
Shopee Shopee Shopee
และถ้ามีของมารีวิวอีกนะคะจะ มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ
อันนี้ของบิน
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
อันนี้ กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์
Subscribe ด้วยนะคะอย่า
โอ้โหแล้วก็มาพูดตรงนี้
ลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กระดิ่งเลย
กระดิ่งกึ้งกึ้ง
ช่องอะไรเอ่ยช่องเราจะลง YouTube ของแม่เรานะคะ
อันนี้ช่องบีกับตี้
ใครจะไปดูก็เชิญนะคะช่องอะไรก็ได้
ช่องตี้
เดี๋ยวเราไปถามแม่ก่อนนะคะว่าช่องอะไรแม่ยังไม่ได้ตั้งนะคะว่าช่องอะไรเดี๋ยวไปถามกันช่องนะคะก็ชื่อ Kangwan channel นะคะ
แนว
กังวาน <laughs> ก็กดไลค์ให้เยอะๆนะคะบ๊ายบาย